ตำรวจภูธรวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนำตัวนายไพโรจน์อายุ 36 ปีเป็นอดีตไรเดอร์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพคดีฆาตกรรมนางจุฑาทิพย์ด่านวรรณกิจอายุ 68 ปีเป็นอดีตดีเจชื่อดังและก็เจ้าของสถานีวิทยุชุมชนที่บ้านพักในตำบลบ้านนาอำเภอวชิระบารมีรวมทั้งจุดทิ้งป้ายทะเบียนรถและก็จุดที่ไปพบศพ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวชิระบารมีก็เปิดเผยบอกว่าผู้ต้องหารับสารภาพว่ามีการวางแผนเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านพักของนางจุฑาทิพย์จริงที่อาศัยอยู่เพียงลำพังแล้วก็เป็นผู้สูงอายุโดยมีการเตรียมนำสกอตเทปเพื่อที่จะไปใช้มัดแต่ไม่มีความประสงค์ที่จะฆ่าแล้วก็ได้เงินสดมาทั้งสิ้น 3,000 บาทด้วยกันแต่ว่าระหว่างนั้นครับนางจุฑาทิพย์ออกมาจากห้องน้ำพอดีจึงได้ใช้สกอตเทปพันข้อมือข้อเท้าและก็ปากก่อนที่จะนำใส่รถของผู้เสียชีวิตไปทิ้งริมทางโดยไม่ทราบว่านางจุฑาทิพย์เสียชีวิตตอนไหนจากนั้นจึงมีการถอดป้ายทะเบียนรถออกและก็ขับรถไปเที่ยวตามสถานบันเทิงในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรอีก2วันเมื่อเงินหมดจึงนำรถไปขายที่ตำบลหัวดงและมีการขายต่อเป็นทอดๆครับก่อนที่ตำรวจจะไปยึดรถได้ที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งก็อยู่ระหว่างการตรวจหาวัตถุพยานเพิ่มเติม เบื้องต้นตำรวจนะครับได้มีการตั้งข้อกล่าวหานายไพโรจน์ในความผิดชิงทรัพย์จนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนอกจากนี้ยังมีการควบคุมตัวเพื่อนของนายไพโรจน์มาสอบสวนเนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่พานายไพโรจน์ไปเที่ยวแล้วก็ไปพักในโรงแรมซึ่งการสอบสวนตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จจึงยังไม่ได้มีการตั้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมครับ